สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 233 นะครับ มีพระสวยๆ20 รายการมานำเสนอพร้อมกับรายการพิเศษอีก1องค์นะครับ รวมเป็น 21 องค์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ นี่เรามาพบเจอกันนี่เลยนะลายนี้เลย แอดไลน์เข้าไปปึ้ง นี่นะครับนานๆหน่อยนะครับเมื่อติดต่อโดยตรงก็ 0939652361 นะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกรายการนะครับ เรามาเริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 233 เลยนะครับ รายการที่ 1 สมเด็จปกโพนะครับ เนื้อผงนะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่เป็นสมเด็จปกโพนะครับ หาสวยๆเลยนะครับนี่ แต่ท่านใดสนใจหาอยู่นะ พิมพ์คมๆชัดๆเลยครับ รายการที่ 2 เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ ผ้างบน้ำอ้อยนะครับนี่เนื้อดินนะครับ ทางกุอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ ทางจังหวัดไหนไม่รู้ครับ แต่เนื้อหาเก่ามีลาลักษณ์ครบนะครับนี่ การที่ 2รายการที่ 3 เป็นพระนางนะครับ นางกำแพงนะครับอันนี้พิมพ์นางกำแพงนะครับ เรียกเม็ดอะไรนี่ผมจำไม่ได้นะ เป็นพระนางกำแพงนะครับหมายเลขที่ 3หมายเลขที่ 4เป็นเต่าหล่อนะครับ เต่าหล่อโลหะทองเหลืองมียันนะครับนี่ เป็นหล่อโลหะนะครับหล่อโบราณเลยนะ รายการที่ 4นะครับนี่เต่านะ รายการที่ 5เป็นเสือทองแดงนะครับกระไหลเงินนะครับ เขียนว่าภูเขาทองวัดพัทลุงนะครับนี่ ออกยังไงเรียกว่าเสืออะไรผมไม่รู้นะครับ ภูเขาทองฝั่งนี้นะครับ เป็นเสือแล้วก็อีกฝั่งพัทลุงนะครับเป็นทองแดงกระไหลนะครับกองแดงกระไหลเงินนะครับนี่ เป็นเสือสวยดีนะครับเสือนะครับ รายการที่ 6เป็นภาพพิมพ์ มี 5 องค์ผมเรียกพิมพ์ไม่ถูกนะ เป็นพระเนื้อดินผสมใบลานนะครับหรือว่าเนื้อใบลานนั่นแหละนะ เนื้อดินผสมใบลานนะครับนี่ เป็นเนื้อดินดำนะครับ รายการที่ 5ที่ 6ครับ รายการที่ 7เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระท่ามะปาง กุไหนนี่สมไม่ทราบนะครับแต่เป็นพระเนื้อดินนะครับ มีลาลักษณ์เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ พระธรรมปรางนะครับธรรมปราง รายการที่ 8เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงนะครับ วัดอะไรอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะสมเด็จได้มาก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นนะครับ ความรู้ไม่ถึงจริงๆนะครับพวกนี้ <coughs> ทานโทษครับ รายการที่9ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะนี่นะครับ เนื้อผงสีขาวนะครับบางๆเลยนะครับเป็นพระพิมพ์สมเด็จเหมือนกัน นี่นะครับรายการที่10ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ นี่นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ผมอาจจะไลฟ์ไม่ชัดขอรูปเพิ่มเติมได้มีกระเทาะด้านหลังนิดนึงนะ จำ EP แล้วก็ องค์ให้ได้นะครับเดี๋ยวผมค้นให้ทุกองค์เลยนะนี่นะครับรายการที่10ไม่ชอบอะไรไม่เป็นไรนะครับแต่ขอรูปเพิ่มเติมได้รายการที่11เป็นพระเนื้อผงเหมือนกันนะครับมีค่ากุนะ เหลืองๆเลยแต่ผมไม่ทราบว่าที่ไหนนะ แต่พระเหมือนลงกุนะครับพระองค์นี้นะครับนี่ มีการตัดนะครับรายการที่11รายการที่12เป็นพระเนื้อดินนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ เนื้อหาเก่ามาก นี่นะครับ แต่มันเป็นทรงกลมนะแปลก จะเป็นขนมเปี๊ยะใหญ่หรือยังไงไม่ทราบนะครับแต่เป็นทรงกลมนะครับแต่เป็นพระซุ้มกอนะครับ รายการที่13เป็นพระกุนะครับเนื้อดิน ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นเนื้อดินดำนี่เขาเรียก พระกุนางดอนลานหรืออะไรสักอย่างสุโขทัยนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับแต่ว่า คุ้นๆนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ พระกุวัดดอนลานหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ รายการที่14เป็นเหรียญปั๊มนะครับหลวงปู่ทวดเล็กนะ อันนี้สร้างอยู่ประมาณปี1กว่าหรือ08นี่ผมจำไม่ได้นะครับ แต่เป็นเหรียญปั๊มหลวงปู่ทวดนะครับ สวยๆเลยนะครับเป็นฝาบาทนะครับอันนี้ทองเหลือง รายการที่15ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงนะครับ นี่นะครับรายการที่15นะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ รายการที่16เป็นเหรียญนะครับสองกษัตริย์นะ ผมดูว่าเป็นเหรียญทองแดงรมดำด้าน ข้างหน้านี่เป็นเหรียญ คล้ายๆหน้ากากทองเหลืองนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ แล้วก็วงเล็บหลวงพ่อดำออกที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้เลยนะ เขียนว่าเสริมดวงข้างบนนะครับเดี๋ยวผมอ่านชื่อวัดให้นะ สำนักสงฆ์ สวนสมุนไพร เขาเกลือนะครับ สำนักสงฆ์ สมุนไพร ลืมไปอีกแล้ว สำนักสงฆ์สวนสมุนไพรเขาเกลือนะครับ ปี61ครับเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะ เป็นเหรียญทองแดงนะครับมีนัมเบอร์นะครับ แต่ผมไม่ทราบจังหวัดไหนนะครับ เป็นสองกษัตริย์นะครับนี่นะครับ รายการที่17เป็นเหรียญปั๊มนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับหน้าตรงครึ่งองค์นะครับนี่นะครับ หลังพปลนะครับปี29นะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปี29นะครับเผื่อใครนับถือนะ เหรียญยังสภาพสวยอยู่นะครับ ข้างบนมี3หน้านะครับนี่นะครับสวยๆเลย รายการที่18เป็นพระนางเนื้อดินนะครับดินเผานะ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ อาจจะเป็นเกจินะครับแต่ผมไม่ทราบที่ไหนนะด้านหลังมีจานนะครับ ครับเป็นจานมือนะครับนี่ จานมือนะครับ จานเปียกนะครับอันนี้เขาเรียกจานเปียกนะนี่ เป็นนางนะครับเนื้อดินเผา รายการที่19เป็นพระเปิมนะครับ เป็นพระสกุลลำพูนนะครับพระเปิมลำพูนนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับนี่คมๆเลยนะ โพพิ้วๆเลยนะครับรายการที่19นะครับพระเปิมลำพูนนะครับ นี่นะครับพระเปิมนะครับ รายการที่20เป็นพระศิวลีนะครับ แต่อันนี้แปลกลงรักนะ เป็นพระเนื้อดินนะครับดินผสมผงนะครับลงรักนะครับ นี่นะครับ เป็นพระศิวลีมีกระเทาะข้างนะครับหมายเลขที่20เป็นพระเนื้อดินนะครับเนื้อดินสีวลีนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ วัดสุดเลยครับอยู่ประมาณ3นิ้วเศษๆนะครับความสูงนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับนี่รายการที่20นะ สวยๆเลยนะครับนี่ รายการที่21นี่เป็นรายการพิเศษนะครับเสริมขึ้นมานะครับ เป็นพระกุนะครับ เขาเรียกพระกวางทางเหนือนะครับพระกวางพระกุทางลำพูนนะครับ ผมรู้มาเท่านั้นนะความสูงอยู่ที่ประมาณ3นิ้วครึ่งเลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะครับ สูง3นิ้วครึ่งกว้างอยู่ประมาณ2นิ้วนะครับ ตามสภาพเลยนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ อันนี้ผมเอา300บาทพร้อมส่งนะครับ รายการที่21นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับถ้าสนใจองค์ไหนขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทุกรายการนี้ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับ ขอบพระคุณมากครับ